นะครับวันนี้จริงๆเป็นวันพักผ่อนนะเป็นวันหยุดนะครับเพราะฉะนั้นรวมถึงวันพรุ่งนี้ด้วยหลายๆคนก็อาจจะเดินทางออกไปท่องเที่ยวกันทางกระทรวงคมนาคมเนี่ยก็ประกาศยกเว้นค่าผ่านทางพิเศษสามสายทางนะครับรวมแล้วหกสิบเอ็ดด่านในช่วงวันหยุดยาว สิบถึงสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้เพื่อจะอำนวยความสะดวกในการเดินทางและก็ลดภาระค่าใช้จ่ายให้ประชาชนครับ คุณอนุกูลพฤกษานุศักดิ์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่ารัฐบาลโดยกระทรวงคมนาคมประกาศยกเว้นค่าผ่านทางพิเศษในเส้นทางหลักสามสายทางในช่วงวันหยุดราชการวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษานะครับได้แก่ทางพิเศษเฉลิมมหานครทางด่วนขั้นที่หนึ่งจำนวนยี่สิบด่านทางพิเศษศรีรัตน์ทางด่วนขั้นที่สองจำนวนสามสิบเอ็ดด่านและทางพิเศษอุดรรัตยาช่วงบางปะอินถึงปากเกร็ดจำนวนสิบด่านในวันพฤหัสบดีที่สิบกรกฎาคมก็คือวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้วันศุกร์ที่สิบเอ็ดกรกฎาคมตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนหนึ่งนาทีถึงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกานอกจากนี้แขวงทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองมอเตอร์เวย์กรมทางหลวงก็เปิดทดลองให้บริการมอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบเอ็ด บางใหญ่ถึงกาญจนบุรีเพื่ออำนวยความสะดวกเปิดให้วิ่งฟรีเจ็ดด่านตลอดสายระยะทาง เก้าสิบหก กิโลเมตรครับทั้งด่านบางใหญ่ด่านด่านนครชัยศรีด่านนครปฐมฝั่งตะวันออกด่านนครปฐมฝั่งตะวันตกด่านท่าม่วงด่านท่ามะกาและด่านกาญจนบุรี โดยเปิดตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนหนึ่งนาทีของวันพฤหัสบดีที่สิบกรกฎาคมไปจนถึงเวลา เก้าโมงเช้าของวันจันทร์ที่สิบสี่กรกฎาคมครับ